ปล่อยเพิ่มอีกภาพแนบชิดคิมซูยอน และคิมแซรนชาวเน็ต เรียกร้องปลดพระเอกดัง ปล่อยเพิ่มอีกภาพแนบชิดคิมซูยอน และคิมแซรนชาวเน็ต เรียกร้องปลดพระเอกดังจากงานทั้งหมด ในขณะที่ยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ลดลงกว่า สองแสน คน ยังคงเป็นประเด็นร้อนสะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีใต้สำหรับกรณีของพระเอกชื่อดังคิมซูยอนวัย สามสิบเจ็ด ปี ที่ถูกช่อง YouTube ชื่อว่า Garasero Research Institute ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่ได้รับจากทางครอบครัวของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับ คิมแซรน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่กินระยะเวลานาน หก ปี ตั้งแต่ตอนที่เธออายุ สิบห้า ปี ในขณะที่ฝ่ายชายอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก่อนจะเลิกรากันไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ครอบครัวของคิมแซรนยังเผยด้วยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ทางเอเจนซี่เรียกเงินค่าปรับย้อนหลังจากนักแสดงสาว เรื่องการจัดการคดีเมาแล้วขับที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นจำนวนสูงถึง เจ็ดร้อย ล้านวอน หรือประมาณ สิบหก ล้านบาท ทำให้หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นักแสดงสาวเครียด จนตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในวันที่ตรงกับวันเกิดของฝ่ายชาย แม้ว่าตัวแทนของคิมซูยอนจะออกแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด และจะดำเนินการทางกฎหมายกับช่อง YouTube Garasero Research ให้ถึงที่สุด แต่ครอบครัวของนักแสดงสาวได้เผยว่า พวกเขามีหลักฐานมากมายที่จะช่วยยืนยันข้อมูลทั้งหมดนี้ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อเกาหลีได้รับภาพเพิ่มเติมของทั้งคู่ ซึ่งเป็นภาพที่คิมซูยอนกำลังจูบแก้มของคิมแซรน ซึ่งดูเหมือนจะถ่ายในเวลาเดียวกันเนื่องจากทั้งสองคนสวมใส่เสื้อผ้าชุดเดิมกับภาพที่เคยเป็นประเด็นข่าวลือเรื่องการคบหากันเมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ฝ่ายหญิงอัปโหลดภาพคู่โดยเอาแก้มแนบกัน ก่อนที่เธอจะลบภาพออกอย่างรวดเร็ว ล่าสุดวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในสื่อโซเชียลมีการเผยแพร่ภาพใหม่ที่ดูจะยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ของคิมซูยอนกับคิมแซรนเข้าไปอีก โดยเป็นภาพที่ฝ่ายชายหลับตาคล้ายกับกำลังจะจูบปากฝ่ายหญิง และภาพที่จูบแก้มฝ่ายหญิงอีกรูป ซึ่งจนถึงขณะนี้ต้นสังกัดของพระเอกชื่อดังยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพใหม่ทั้งสามภาพที่กระจายบนโซเชียลนี้ ในขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมกับกดดันให้ผู้ผลิตและแบรนด์ต่างๆปลดพระเอกดังจากซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Cock Off รวมไปถึงพรีเซนเตอร์ต่างๆ นอกจากนี้ข่าวดังกล่าวยังกระทบกับความนิยมในตัวเขาอย่างมาก โดยพบว่ายอดผู้ติดตามใน ไอ จี ของเขาลดลงกว่า สองแสน คนเลยทีเดียว